ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม เอฟ ซี ยี่สิบห้า และเกมมือถืออื่นๆ อีกเช่น fcmobile เอ็น บี เอ ราคาถูกกว่าเติมเองเยอะมาก ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากด้วยนะจ๊ะ Over Top Up ราคามันก็แพ็คนั้นประมาณ สี่แสน ใช่ไหม สี่แสนสอง ครับ ก็เท่ากับตั้งแต่บัตโจลงไปก็คือแตกครับ บัตโจ แอนกีเรีย บาเรซี ฟานบาเทน ปรินซ์เนี่ยแตกหมด พวกนี้แตกหมดครับ ผู้โชคดีรายแรกของเราได้เด็กเคี้ย จัดไป มาว่ะ เฮ้ย ส่ง ซี เอ เอ็ม บราซิลซิโก้เหรอ ซิโก้วะ เฮ้ย มีอยู่จริง มาว่ะ ซิโก้ไอ้เหี้ย มาว่ะ ไอ้เหี้ยแพ็คชดเชยครับ ไอ้เหี้ย ชดเชย มีอยู่จริงไอ้เหี้ยมีอยู่จริง มาครับ ขอให้โชคดีนะ ไอ้เหี้ย แพ็คแม่งหวาดเสียวอยู่นะ ไอ้เหี้ย ดองแพ็คด้วยเหรอวะ อ่าโอเคยังเจออยู่ครับ ยังเจออยู่ ขอให้โชคดีครับ เฮ้ย ทรงดีอยู่นะ ซี บี อิตาลี บาเลซี เออ บาเลซี ไอ้เหี้ยกูว่ากูได้ทรงนี้แหละไอ้เหี้ย โอ้ครับครับ มาครับของน้องมาร์ค ขอให้โชคดีนะครับ คิดสิ่งใดได้สิ่งนั้นสมปรารถนาจิตใจนะครับ เฮ้ยทรงอ้วนว่ะ ซี เอ เอ็ม อิตาลี บัตโจเปียทองคำ เออ บัตโจเปียทองคำไอ้เหี้ย แพ็คบักที่รอคอย ลุยโลดครับเห็นแล้วหน้าจออ่ะ เห็นแล้วครับ สองพัน point อ่ะจัดไป Base Icon Pack มาว่ะ เอ้ยมีอยู่จริง มีอยู่จริง ผัวแฮมเมีย ขอบคุณครับขอบคุณครับผัวแฮมเมีย ไอ้เหี้ยแต่แพ็คนี้แม่งแบบ เหี้ยแพ็คนี้แม่งตึงเลย แม่งแบบไอ้เหี้ยแบบ feel แบบไอ้เหี้ยแบบฟ้ากระเหวเลยอะแพ็คอะ ตึงอยู่นะเว้ย feel ฟ้ากระเหวเลยไอ้เหี้ยนรกกับสวรรค์เลยอะ เอาหน่อยเว้ย เก้าสิบเอ็ด Base Icon Pack มาว่ะ ไอ้เหี้ยตัวหญิงดีๆนะมึง เอส ที เมียแฮมอีกแล้วมีอยู่จริง มีอยู่จริง ไอ้เหี้ย มีอยู่จริง ไอ้เหี้ยเจ็ดล้านครับเมียแฮมมีอยู่จริงครับมีอยู่จริง มีอยู่จริงไอ้เหี้ย มีอยู่จริงครับไอ้เหี้ยขอบคุณครับผม เอาหน่อยเว้ย จัดไปครับ เอาหน่อยเว้ย โดอ้วนขอเห็นโดอ้วนเป็นบุญตาหน่อยครับมาว่ะทรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ซี บี อิตาลี บาเลซี น้องมอส เอาหน่อยเว้ย น้องมอส จัดไป มาว่ะทรงอ้วนๆ ซี เอ เอ็ม อิตาลีบาโจ บาโจ ยังบอลดี เทนเก้าเอ็ดบวกหลังจากหายไปทำใจมาครับ จัดไปครับเมอร์เทน หายไปทำใจมาว่ะมาแล้วครับ เฮ้ยทรงดีทรงดี ซี บี อิตาลี เหมือนไม่ใช่บาเลซี่นะ เอ้ยหรือบาเลซี่วะ สไลด์ทอง ตัวยอดฮิตเลยวันนี้เฮียพาเลสีขอบคุณครับเก้าสิบเอ็ดบวกเอาหน่อยเว้ย อยากได้เก้าสิบเอ็ดบวกอยากเห็นโดอ้วนว่ะ
อยากเห็นโด้อ้วนว่ะ
ปล่อยของหน่อยดิ จัดไปครับ ปล่อยของ มาว่ะ ปล่อยของ เอส ที ว่ะไป มีอยู่จริงครับ มันไม่หลอกเราครับ มีอยู่จริงครับ ห้าล้านไม่มีขายครับ อยู่จริงครับมีจริงๆครับมันไม่หลอกเราครับ เกมไม่หลอกครับ มีอยู่จริงครับ มีอยู่จริงครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปิดจอนะอย่าเพิ่งปิดจอเดี๋ยวถ่ายรูปมีอยู่จริงก่อน อย่าเพิ่งปิดจอนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคได้ละมีอยู่จริงครับ เอาหน่อยเว้ย Monster Six อย่าให้น้อยหน้าครับ จัดไป อย่าให้น้อยหน้ากัน เปเล่มาหน่อยเว้ย ตัวหญิงว่ะดีๆนะมึง ซี เอ็ม สวะเหรอ มันก็ไม่แย่นะสวะตัวละล้านครับ ไม่แย่นะ ไอ้เหี้ยสวะตัวละล้านครับเอาจริงๆไม่แตกนะเว้ยไม่แตกครับแต่มันแค่แบบ มันแค่เปิดต่อโดอ้วนมันก็จะดูโดด มาครับ พร้อมตื่นเต้นวะ มา กูจะไม่อ่านแชทด้วยเฮียมันจะต้องมีพวก spoil stat กูรำคาญครับแบบเห็น stat นี้จะต้องแบบตัวนี้พี่อะไร ตื่นเต้นวะ มา แพ็ค base icon เก้าสิบเอ็ดบวก ของน้องโก จัดไปครับ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงไอ้เหี้ยลืมเปิดลืมเปิดเสียงให้พวกมึงฟังฝูงด้วยแพ็คเก้าสิบเอ็ดบวกของน้องกอ จัดไปครับ กดละ ทำไมพลุมันน้อยๆวะ พลุดูแบบ ดังเหรอ มีเพลงแซมบ้าด้วยเหรอ มีเพลงแซมบ้าเลยเหรอมาครับมา แถวกลางก่อน เออไหนว่ากูบอกว่ากูจะไม่อ่านไงวะ แถวกลาง react เก้าห้า shot power เก้าสี่ว่ะเฮ้ยตัวลุกว่ะไอ้เหี้ย ตัวรุกตัวรุก เฮ้ยมาว่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมาว่ะ มาว่ะ ไหนขยับขึ้นไปข้างบนนิดนึงดิไม่เอาไม่เอาข้างบนมันจะเห็น finishing เว้ย เอาข้างล่างขยับลงมาอีกครับ long shot เก้าสิบสาม short pass เก้าสิบเฮ้ยจ่ายบอลดีด้วยว่ะ เฮ้ย จ่ายบอลดีด้วยว่ะไอ้เหี้ย ยิงดีจ่ายดี เฮ้ย แถวที่สามครับ volley long pass dribbling ก็ดีไอ้เหี้ย เปิดเลย ก็ยังดีใจผมเดาเปเล่ไว้แต่ก็ยังดีก็ยังดีใจผมเดาเปเล่ไว้ครับ ก็ยังดี ก็ยังดีใจผมเดาเปเล่ไว้เหี้ยผิดหวังหน่อยแต่ก็ยังดีก็ยังดี โอ้ยโอ้ยตื่นเต้น เอ้ยขอบคุณครับมีอยู่จริงขอบคุณครับพีพีมีอยู่จริงไอ้ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี พี เก้าสิบสอง จัดไป สองร้อย บาท มีอยู่จริง
ไอ้เหี้ยตื่นเต้นสุด ไอ้เหี้ยมีอยู่จริงครับเฮียแต่ใจผมเดาเปเล่ไว้จ่ายยิงดีๆจ่ายดีๆพอเห็นจ่ายดีๆเนี่ย คือมันไม่ใช่โดอ้วนอะเพราะโดอ้วนแม่งจ่ายบอลไม่ดีครับ โดอ้วนแม่งจ่ายบอลไม่ดีเฮียถ้าเป็นดินโยมันก็จะไม่ยิงดีขนาดนี้เฮียแม่งก็เหลืออยู่ไม่กี่ตัวละ พุทกัตเปเล่เมียแฮม ยูเซก็จะจ่ายไม่ดีขนาดนี้เฮีย ตื่นเต้น ฟูอีกตัวหนึ่งนี่หว่าเฮียมีขุยฟูอีกตัวหนึ่งตัวเท่าไหร่วะ พุสแคท เท่าไหร่วะไอ้เหี้ย สองล้านครับ ดีแล้วดีแล้วไอ้เหี้ย อย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะแล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผมสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า